สวัสดีครับผมเคนคลินิกรักเท้าครับสำหรับผู้ที่มีภาวะนิ้วชามือชา หรือพังผืดกดทับเส้นประสาทที่ข้อมือนั้น อาจจะมีข้อสงสัย และกังวลใจนะครับว่าหากเราต้องผ่าตัดพังผืดกดทับเส้นประสาทที่ข้อมือ แล้วกังวลว่าจะพักฟื้นนาน และมีแผลที่ใหญ่นั้น ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอจะมาแนะนำวิธีการผ่าตัดพังผืดกดทับเส้นประสาทแบบใหม่ ซึ่งจะมีแผลเท่ารูเข็ม ก็คือวิธีเจาะตัดพังผืดกดทับเส้นประสาทที่ข้อมือครับ เราไปลองฟังกันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ
ครับสำหรับการผ่าตัดพังผืดที่ข้อมือแบบเจาะตัด คือการผ่าตัดแผลเล็ก โดยการเจาะที่ข้อมือแล้วนำไปตัดที่บริเวณของพังผืดจำเพาะ ซึ่งการผ่าตัดจะไม่ได้ผ่าตัดออกทั้งหมดจะผ่าตัดเฉพาะตัวที่กดเท่านั้นทำให้การฟื้นตัวได้เร็วและเราผ่าตัดเฉพาะจุดที่ไม่จำเป็นออกส่วนที่สำคัญก็ยังคงอยู่ครับ ซึ่งการผ่าตัดแบบนี้จะเหมาะกับบุคคลที่วินิจฉัยเป็นพังผืดกดทับเส้นประสาทที่ข้อมือระยะสูง หรือการรักษาโดยวิธีไม่ผ่าตัดแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ลักษณะนี้จะเจอในบุคคลที่มีอาการปวดข้อมือตอนกลางคืนหรือปวดทั้งวัน และมีอาการชาที่นิ้วโป้งชี้กลางนางบางส่วนครับ การผ่าตัดแบบนี้คือใช้เวลาผ่าตัดน้อย ผ่าตัดเฉพาะจุดที่กดจุดที่จำเป็น เพราะว่าจุดที่จำเป็นอยู่นั้นก็เป็นจุดเกาะของกล้ามเนื้อมือทำให้กล้ามเนื้อยังมีความแข็งแรงและไม่ลดลงครับ สำหรับการผ่าตัดนั้นผ่าตัดเฉพาะที่การฟื้นตัวไวหลังผ่าตัดสามารถกลับมาใช้มือหรือข้อมือได้เร็ว ส่วนอาการปวดนั้นส่วนใหญ่จะหายได้ภายในวัน 2 วัน ส่วนอาการชาที่ติดมาเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นในระดับอาทิตย์หรือระดับเดือนครับ วิธีนี้ก็จะเหมาะกับบุคคลที่ต้องการใช้ข้อมือได้เร็ว อย่างเช่น นักกีฬาหรือบุคคลที่ทำงานออฟฟิศที่ต้องการใช้มือตลอดเวลาครับ หรือในนักดนตรีต่างๆ ที่การใช้ข้อมือหรือมือนั้นเหมาะสำหรับอาชีพของเขาครับ ส่วนวิธีนี้จะไม่เหมาะสำหรับบุคคลที่เป็นชาจนกระทั่งกล้ามเนื้อลีบและจำเป็นต้องมีการโยกเส้นเอ็นครับ ดังนั้นควรทำในระยะที่กล้ามเนื้อหรือเอ็นยังไม่ฝ่อจนกระดิกนิ้วไม่ได้ครับ เพราะในระยะสุดท้ายเหล่านี้ กล้ามเนื้อจะฝ่อไปเรื่อยๆตรงบริเวณอุ้งมือครับ
ขอบคุณคุณหมอภูมิมากเลยนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับ ที่ต้องการรักษาภาวะพังผืดกดทับเส้นประสาทด้วยวิธีการเจาะตัดกับคุณหมอภูมิ สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ